ทุกคนเนี่ยจะมาลองดูในนี้นะคะ เพราะว่าวันเนี้ยเปิดน้ำแล้วล้นอ่างนะคะ ทุกคน แต่ว่ามีลูกออส มีลูกกบ ไม่รู้ลูกกบหรือลูกเขียดนะคะ ทุกคนเนี่ย เป็นลูกออสนะ เราช้อน เราจะช้อนให้ดูค่ะ เราจะเก็บน้องไว้นะคะ ขอให้เป็นไม่กบก็เขียดนะ อย่าเป็นคางคกนะคะ เนี่ยทุกคนเยอะมาก นี่ นี่จะให้ดู อยู่ในนี้ อุ๊ยอุ๊ย นี่ อยู่ในนี้เลย นี่ เยอะมากทุกคน นี่เลยค่ะ จะเก็บน้องไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่า เนี่ย อันนี้บางส่วนที่เก็บไว้แล้ว นี่ เก็บไปเลี้ยงก่อนนะคะ เอาอนุบาลไว้ก่อนนะ เพราะว่าเราจะล้างบ่อนะคะ ทุกคน เราจะล้างบ่อ เราจะ นี่ ปุ๊บ หย่อนลงไป นี่ หวังว่าน้องจะรอดนะคะ นี่ค่ะ เราเปิดน้ำแล้วน้ำล้น เราลืมปิดทุกคน กบก็คือลอยน้ำแบบ ลอยน้ำแบบ อลังการงานสร้างมากทุกคน เราจะพาไปดูบ่อกบของเรา อันนี้เป็นบ่อเลี้ยงแหนนะคะ น้ำนี่เออเจิงนองเลยนะคะ ทุกคน จะมาดูบ่อกบเราค่ะ ก็กะว่าเมื่อคืนเมื่อวานเนี้ย ตอนก่อนจะไปทำงานค่ะ เราก็เลยเติมน้ำให้กบนี่ปุ๊บนู่นค่ะ กบเรา <laughs> ไม่มีที่เล่นเลยนะคะ นี่ค่ะ อุ้ยน้องกบก็ตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะทุกคน โตไวด้วยนะ เนี่ย เราเลี้ยง เราเลี้ยงประมาณ เราเอามาเดือน เดือนสิบ เดือนสิบนะคะ เนี่ย หนึ่งเดือนเองค่ะทุกคน น้องโตขนาดนี้แล้วนะ จะบอกให้ พาไปดูบ่อใหญ่นะคะ พาไปดูบ่อใหญ่ เราอะซื้อกบมาที่ที่ได้มาจากโคราชนะคะ ทุกคน แบ่งเลี้ยงสองบ่อนะ แบ่งเลี้ยงสองบ่อ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู หนึ่งเดือนที่เอามาจากโคราชนะคะ ทุกคน เมื่อคืนนี้เราให้อาหารน้องแล้ว เราเปิดน้ำ เปิดน้ำทิ้งไว้แล้วน้ำล้นทุกคนดู <laughs> น้องกบเรา น้ำล้นนะคะ นู่น ล้นอยู่ข้างในไม่พอออกข้างนอกนะคะ เนี่ยค่ะ ล้นซะออกมาตรงนี้ แฉะไปหมดทุกคน โอ้โห สงสารน้องมาก ลอยน้ำ มีการลอยน้ำแบบนี้ ปกติจะไม่ไม่เคย เอาน้ำไว้แบบว่าเยอะขนาดนี้นะทุกคน แต่ว่าวันนี้เปิดน้ำล้นนะคะ <laughs> น้องกบไม่มีที่ไม่มีที่นั่งเลยนะคะทุกคน ไม่มีที่นั่งข้างบนขอบสระเลยนะคะ กี่วันก็ไม่รู้นะคะ ที่จะลดนะ <laughs> ดูตัวนี้ มีความแบบลอยน้ำในมหาสมุทร อ้าว อย่าห้ามกระโดดนะ นี่ ลอยน้ำในมหาสมุทร <laughs> สองฝั่งเลยนะคะ โตไวนะคะ พูดถึงอ่ะ เดือนหนึ่งอ่ะ ลอยลอยให้ลอยอ่องลองลอยอ่องลองลอยอ่องลอง ลอยขนาดนี้ ถ้าจะลอยน้ำขนาดนี้ ลอยขาดไปเลยจ้า <laughs>